เวลาเราออกไปเที่ยวข้างนอกห้องน้ำสาธารณะสะดวกกว่าวีลแชร์ไหมอ้อมถือว่าสะดวกกว่าวีลแชร์ระดับหนึ่งอันนี้เป็นอ่างล้างมือวีลแชร์เข้าได้พอดี แต่ว่ากระจกมองไม่เห็นแต่มาอีกด้านหนึ่งมองเห็นเต็มตัวเลยอุปกรณ์สวนฉี่ของเราก็มีหลอดมีสำลีใช้เซฟลอนมีกระดาษเปียกกระดาษแห้งน้ำเปล่าแล้วก็มีสบู่มีสเปรย์เอาไว้ฉีดชักโครกเพราะว่ามันดำมากสกปรกมากก่อนที่เราจะย้ายตัวไปชักโครกเราก็ต้องทำความสะอาดก่อนมีสายชำรุงชำระก่อนที่จะสวนฉี่ก็ล้างมือให้สะอาดอีกรอบเราก็ได้เวลาย้ายตัวเราล็อกรถของเราก่อนไม่งั้นรถมันจะไหลอุปกรณ์อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยเวลาย้ายตัวแต่ละครั้งคือฉันทรมานมากก็คือขามันเกร็งมันต้องทุบๆมันอย่างนี้พอเวลามันเกร็งแล้วมันก็ดีดทำให้ตัวฉันล้มเวลาย้ายตัวแต่ละครั้งคือมันทุลักทุเลมาก
อันนี้จะเป็นอุป ห้องน้ำหนึ่ง บางคนก็ยังงงอยู่คนพิการเดินไม่ได้ยืนไม่ได้ทำไงเวลาเข้าห้องน้ำก็ย้ายตัวไปแบบนี้ใช้เวลานานนิดนึงอันนี้คือการถอดกางเกงตะแคงซ้ายขวาดึงเกงลงได้เลยกำลังแขนเราต้องแข็งแรงด้วยแล้วก็เอนตัวไปข้างหลังพอเราทรงตัวไม่ได้ถ้าเราเอนตัวมาข้างหน้ามันจะล้มได้แบบนี้จะสวนฉี่ง่ายขึ้น
ค่ะ ทำความสะอาดน้องสาวของเราด้วยสำลีที่ใช้เซฟลอนแล้วก็ดึงหลอดออกมาล้างด้วยน้ำเปล่าแล้วก็สวนได้เลย
บางครั้งก็มีฉี่ราดใส่แพมเพิร์สก็มีกินยาขยายกระเพาะปัสสาวะแล้วก็ยาสวนอึเราอึเองไม่ได้ก็ต้องมียาช่วยนะจ๊ะนี่ตัวฉันไหลพระชักโครกแบบนี้มันนั่งยากนิดนึงกางเกงก็ใส่เหมือนเดิมเลยแต่แข้งซ้ายขวาดึงขึ้นได้เลยจ้าถอดกางเกงได้ไหนจะทำความสะอาดน้องสาวไหนจะสวนฉี่ไหนจะใส่กางเกงกลับอีกโอ้ยใช้เวลานานนิดนึงเหงื่อแตกถ้าคนปกติเข้าห้องน้ำแล้วก็ฉี่ได้การก็มีหลายประเภทบางคนก็ฉี่เองได้ส่วนอ้อมฉี่เองไม่ได้ต้องใช้หลอดสวนนะจ้าได้เวลาย้ายตัวแล้วขามันจะเกร็งไปนะเวลาย้ายตัวจะทำใจนิดนึงอ่ะย้ายไปปุ๊บขาดีดปั๊บเนี่ยดีดแบบนี้จนเป็นแผลทุกเวลาขามันเกร็งมันก็จะเหยียดตรงมันก็เลยไปโดนข้างๆชักโครกก็เลยได้แผลกว่าจะย้ายตัวมาได้ใช้เวลานานมากอยากมีความรู้สึกปวดฉี่ได้จะได้ไม่ต้องใช้เวลานานแบบนี้
ก็จ้า ได้เลย วันเลยอ่ะ